ในคลิปนี้เราจะมาลุยในพื้นฐานอสมการว่าคำตอบที่เป็นแบบช่วงกับคำตอบที่เป็นแบบเส้นจำนวนเนี่ยมันเป็นมายังไงอ่ะมาดูกัน ทีนี้ก่อนอื่นน้องต้องเข้าใจคำว่าอสมการก่อนอสมการเนี่ยสัญลักษณ์ที่จะเป็นตัวบอกนะมันก็จะมีเครื่องหมายมากกว่าจริงไหมมีเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับแล้วก็มีเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ ทันนะ เสร็จแล้วเนี่ยน้องต้องรู้ว่าคำตอบของเจ้าอสมการเนี่ย ตอบได้สามแบบซึ่งสามแบบนี้สัมพันธ์เท่ากันหมดอ่ามันสัมพันธ์กันหมด ตอบได้สามแบบพี่เขียนอย่างนี้นะคำตอบ มีสามแบบ แบบแรกแบบแรก แบบแรก น้องจะตอบแบบเซตก็ได้อ่าอันนี้เคยเรียนมาแล้วตอนสี่เทอมหนึ่งใช่ไหมตอบแบบเซตก็ได้ แบบที่สอง น้องจะตอบแบบเส้นจำนวนก็ได้ก็คือขึ้นอยู่กับคำสั่งของโจทย์หรือขึ้นอยู่กับช้อยนั่นเอง ตอบแบบเส้นจำนวนก็ได้ หรือแบบที่สาม เขาเรียกว่าตอบแบบช่วงที่มีช่วงปิดช่วงเปิดวงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันจบในคลิปเดียว ตอบแบบช่วง ทีนี้ในคลิปนี้ไม่ไม่ได้มีชีทให้นะน้องจดตามพี่ได้เลย แล้วนะอ่ะ พี่จะสอนไอ้สามแบบนี้คำตอบสามแบบนี้ผ่านในโจทย์แล้วกัน ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเริ่มมานะข้อหนึ่ง ฮะขอขีดเส้นดีๆข้อหนึ่ง เรามีเซตของ x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับสอง แต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับหก อ่าน้องจดมาได้เลย คำสั่งคือแบบนี้ อันนี้คือเซตเนาะให้เราแปลงเซตเนี่ย ให้อยู่ในรูปแบบเส้นจำนวนแล้วก็ให้อยู่ในรูปแบบช่วงว่าเฮ้ยถ้ามันแปลงเป็นเส้นจำนวนแล้วถ้ามันแปลงเป็นช่วงอะคำตอบแม่งเป็นยังไงวะเพราะว่ามันสามอันเนี้ยมันเท่ากันหมด ทันไหมอ่ะถ้าน้องจำในเรื่องเซตได้ไอสิ่งที่พี่เขียนเนี่ยมันจะเรียกว่าเซตแบบบอกเงื่อนไข เพราะว่าคนแรกที่พี่ไฮไลท์เนี่ย ตำแหน่งของมันคือสมาชิก แล้วก็ก้อนด้านหลังที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย มันคือเงื่อนไขในการหาสมาชิกสมาชิกเราคือ x ข้างหลังจะเป็นเงื่อนไขในการหา x ว่า x เป็นใครได้บ้างถ้าน้องดูจากโจทย์เนี่ยมันอ่านว่า x มากกว่าเท่ากับสองแต่น้อยกว่าเท่ากับหกแสดงว่า x น้อยสุดคือสองพี่เขียนก่อนนะน้อยสุดคือสอง ถูกไหม ก็มันมากกว่าหรือเท่ากับก็คือน้อยสุดสอง สามได้ไหม ก็ได้ถูกต้องไหมเพราะสามก็มากกว่าสอง น้องว่าสี่ได้ไหมได้ก็สี่ก็มากกว่าสอง ห้าก็ได้หกก็ได้เพราะ x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือเต็มที่คือเลขหกแสดงว่าสอง สาม สี่ ห้า หกได้หมดเลยแต่ถ้าตอบเท่านี้พี่กำลังเข้าใจผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่น้องเขียนเนี่ย สิ่งที่น้องเห็นเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มโจทย์ไม่มีพูดถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่า x ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มแสดงว่า x เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในจำนวนจริงอ่ะพูดอีกรอบหนึ่งนะแสดงว่า x ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนจริงแล้วกันคำว่าเป็นสมาชิกของจำนวนจริงในที่นี้คือเป็นจุดก็ได้เช่น สองจุดหนึ่ง ได้ปะ ได้ก็เขาไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มไงเป็นจุดก็ได้มันก็อยู่ในจำนวนจริง สองจุดสอง ก็ได้ เพราะว่าถือว่ามากกว่าสอง สองจุดสาม ก็ได้ สองจุดสี่ โอ้โห สามจุดหนึ่ง สามจุดเจ็ด ห้าจุดแปด โอ้โหเยอะมากเยอะมากๆเขาเรียกว่าจำนวนสมาชิกมันนับไม่ได้เมื่อจำนวนสมาชิกมันนับไม่ได้มันมีชื่อว่าเซตอนันต์ถ้านับได้ก็จำกัดอ่ะประมาณนี้น้องจด อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อนะต่อนะ ทีนี้วิธีการเขียนเส้นจำนวนคือแบบนี้ ให้น้องตีเส้นมาหนึ่งเส้น เออตีเส้นมาหนึ่งเส้นแล้วน้องต้องรู้ว่าเอ่อตัวเลขที่ลงบนเส้นจำนวนอ่ะเขาจะไล่จากซ้ายไปขวาน้อยไปมากน้อยไปมากอย่างนี้นะอ่ะทีนี้น้อยสุดคือใครน้องต้องไปดูขอบเขตคำตอบของเราขอบเขตคำตอบของเรามันตั้งต้นที่ x เป็นสอง แล้วมันก็สิ้นสุดที่ x เป็นหกพวกนี้เรียกว่าขอบเขตคำตอบน้องทันใช่ไหมแสดงว่ามันตั้งต้นที่สอง แล้วมันก็สิ้นสุดที่เลขหก แต่ทีนี้น้องไปดูต่อ เอ่อคำถามถัดมาคือน้องว่าคำตอบที่เป็นค่า x ของเรามันเอาสองป่ะเอาก็มันมีเท่ากับไงมากกว่าเท่ากับแสดงว่าเอาเอ่อสัญลักษณ์คำว่าเอาในเส้นจำนวนเนี่ยมันจะระบายทึบที่สอง นี่คือเอาสอง หกเอาไหมเอา ก็มีเท่ากับไง สัญลักษณ์คำว่าเอาเลขหกในเส้นจำนวนจะระบายทึบ แต่ถ้าเกิดพี่มั่วๆนะอันนี้ไม่ต้องจดตามนะถ้าโจทย์เงื่อนไขเป็น x มากกว่าสองแต่น้อยกว่าหก แบบนี้ไอ้ตรงสองตรงหกมันไม่เอาไม่มีเท่ากับถ้าไม่เอา เราจะเรียกว่าเป็นโป่ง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 นี่คือไม่เอาทึบๆนี่คือเอา ตามนี้นะตามนี้นะอ่าเรียบร้อย ทีนี้ยังไม่จบ นอกจากสองกับหกที่ไม่เอาระหว่างสองกับหกมันก็เอาด้วย จริงไหมก็เราบอกมันเป็นจุดได้ใช่ไหม สองจุดหนึ่ง ก็มากกว่าสองเอา สองจุดหนึ่ง ก็เอา เอาระบายทึบไง สองจุดสอง ก็เอา สองจุดสาม ก็เอาใช่ไหมมันต้องอยู่ระหว่างสอง สองจุดสี่ ก็เอา สองจุดห้า ก็เอา แสดงว่าถ้าเราเขียนเลขที่เอาอ่ะโดยการเขียนทึบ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 ไอจุดทึบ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 เนี่ยมันจะเรียงต่อกันเป็นเส้นจำนวน มันจะทึบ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 ต่อต่อกัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะขอโทษขอโทษ สองจุดหนึ่ง สองจุดศูนย์หนึ่ง สองจุดศูนย์สอง จุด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 มันจะเรียงต่อกันจนเป็นเส้นตรงนั่นเองเออนี่คือที่ไปที่มาของเส้นจำนวน เส้นจำนวนมันเกิดจากคำตอบที่เราเอาแล้วมันทึบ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 เรียงกันเป็นเส้นจำนวน แสดงว่าจริงๆแล้วเส้นจำนวนเส้นไม่มีจริงนะ มันเกิดจากจุดต่อกัน infinity จุดคำตอบเป็นล้านล้านล้านตัวต่อกันเป็นเส้นจำนวนนั่นเอง ประมาณนี้อ่าจะได้รู้เรื่อง ทีนี้เวลาตอบเวลาอันนี้คือเส้นจำนวนจบนะ แล้วเวลาตอบเป็นช่วงละพี่ คือเวลาตอบเป็นช่วงเนี่ยคำตอบมันคือสองถึงหกจริงไหมคำว่าสองถึงหกคือถ้าเราไปใส่สัญลักษณ์ลบแบบนี้สองถึงหกมันเวเวลาคนข้างนอกเห็นนะมันจะตีความได้อีกแบบหนึ่งคือสองลบหกหรือเปล่าวะไม่ใช่ใช่ไหมความหมายที่เราต้องการสื่อคือสองถึงหกทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วกันกูไม่ใช้แบบนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูว่าเป็นเครื่องหมายลบสัญลักษณ์ที่เขาใช้คือใช้ลูกน้ำแบบนี้นะสองถึงหกแสดงว่าคนคนนี้อ่านว่าถึงสองถึงหกแล้วยังไม่จบน้องก็ต้องมาดูว่าเลขสองอ่ะเอาไหมเอาก็เราระบายทึบไงสัญลักษณ์คำว่าเอาในช่วงคือเขาจะใส่เป็นวงเล็บใหญ่แบบนี้แล้วเลขหกเอาไหมเอาเพราะว่ามันระบายทึบสัญลักษณ์คำว่าเอาในในช่วงเขาก็จะใส่เป็นวงเล็บใหญ่แบบนี้จบมันเรียกว่าช่วงปิดอ่ามันเรียกว่าช่วงปิดสองถึงหกประมาณนี้ประมาณนี้ให้จดก่อนให้จดก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องฟังคลิปนี้อยู่แล้วปรากฏว่าคลิปมันยาวอ่ะพี่จะลงไว้ในแอปแดงนะที่ชื่อว่าสอบติดพิชิตสอบติดพิชิตคณิตศาสตร์น้องก็ search ดูเลยเพราะว่าเอ่อบางแอปที่น้องดูเขาจำกัดแค่แบบสิบนาทีประมาณนี้เพราะว่าคลิปนี้พี่อยากสอนแบบจัดเต็มจัดเต็มให้แบบรู้เรื่องไปเลยต่อนะต่อนะถัดไปข้อสอง ข้อสอง เซตของ x ทำเหมือนเดิมคือหมายความว่าเอ่อแปลงแปลงคำตอบเป็นเส้นจำนวนแล้วก็เป็นช่วง โดยที่พี่ขอเอาเอาเหมือนเดิมได้ไหม x มากกว่าสอง แต่ว่าน้อยกว่าหก ก็ เหมือนเดิมถูกไหมน้องก็ตีเส้นจำนวนก่อน น้องก็ตีเส้นจำนวนมาก่อนโชว์ แล้วน้องก็ใส่ขอบเขตของมันก็คือเริ่มต้นที่สองสิ้นสุดที่หก ก็สองถึงหก แบบนี้ แล้วสองนี้เอาไหมเอไม่เอาเนาะเพราะว่าไม่มีเท่ากับถ้าไม่เอาพี่บอกในเส้นจำนวนเขาใช้ยังไงนะ โป่งๆเนี่ยคือไม่เอา แล้วตรงปลายเลขหกเขาเอาไหมไม่เอาเพราะว่าไม่มีเท่ากับสัญลักษณ์คำว่าไม่เอาคือโป่งๆประมาณนี้ ทันเนาะแต่ระหว่างมันเอาหมดเลยคือ สองจุดสองจุดหนึ่ง พอมึงมากกว่าสองไง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ เอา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 ไอ้คำตอบที่เอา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 มันเป็นจุดทึบทึบทึบลาก จนเป็นเส้นจำนวนนั่นเองเออเป็นจุดทึบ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 ต่อกันจนเกิดเป็นเส้นจำนวนนั่นเอง ประมาณนี้ ขอกินลูกอมแป๊บนึงนะ อ่า ทีนี้เสร็จแล้วเวลาน้องตอบอะคำตอบที่เป็นช่วงก็ตอบสองถึงหกก็ใช้สัญลักษณ์ลูกน้ำสอง ถึงหก แต่ว่าแต่ว่าสองอ่ะมันไม่เอาเพราะว่ามันโป่ง หกมันไม่เอาเพราะว่ามันโป่ง เออสัญลักษณ์ของช่วงที่แสดงถึงการไม่เอาเลขนะมันจะใช้วงเล็บเล็กอย่างเงี้ย สองถึงหก ใช้วงเล็บเล็กเขาเรียกเปิดสองถึงเปิดหกเออแสดงว่าช่วงเปิดไม่เอาแต่ช่วงปิดกูเอา ทันไหมทันไหมตอบแบบนี้เลย เรียบร้อยอันนี้เรียกไอ้เขียวๆช่วงเปิดน้ำเงินน้ำเงินช่วงปิด พอพอทันนะพอทันนะอ่ะต่อ ข้อสาม พี่ยังขอย้ำโจทย์แนวเดิมนะให้น้องเซียนก่อน เซตของ x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับสองแต่ว่าน้อยกว่าหก อ่าเพิ่มมาอันหนึ่ง ทีนี้น้องก็ตีเส้นจำนวนเหมือนเดิมได้เลย สตาร์ทที่สองแล้วก็สิ้นสุดที่หกใช่ไหมเริ่มต้นที่สองสิ้นสุดที่หก น้องก็เริ่มต้นที่สอง แล้วก็เป็นการสิ้นสุดที่เลขหก ทันเนาะสองนี้เอาปะวะก็เอาสิมันมีเท่ากับเนี่ยวะพี่ก็ระบายทึบ หกนี้เอาปะวะพี่ไม่เอาเพราะว่ามันไม่มีเท่ากับมันเป็นแค่น้อยกว่าแสดงไม่เอาก็โป่งโป่ง แต่ระหว่างนั้นเอาหมดเลย สองจุดหนึ่ง ก็เอาเพราะมากกว่าสอง สองจุดสอง ก็เอา สองจุดสาม ก็เอามันก็เลยเป็นจุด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 ต่อกันเป็นเส้นจำนวนนั่นเองลักษณะนี้ ดังนั้นคำตอบของน้องน้องจะตอบสองถึงหกจริงไหมอ่าน้องก็ใส่เลยน้องก็ตอบสองถึงหก สองถึงหก สองเอาไหมเอามาระบายทึบถ้าเอาช่วงต้องวงเล็บใหญ่เออต้องเป็นวงเล็บใหญ่ หกเอาวะไม่เอามันปงโปะถ้าไม่เอาวงเล็บเล็กเออนี่คือลักษณะนี้เลย ถ้าอ่านก็อาจจะอ่านว่าปิดสองถึงเปิดหกอย่างนี้ก็ได้มันเป็นช่วงปิดช่วงเปิดเนี่ย ทันนะทันนะ ข้อสี่ ข้อสี่แนวเดิมเป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าสองแต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับหก อ่ะลองทำก็ได้นะ ลองทำดูก็ได้ มา ทีนี้น้องวาดเส้นจำนวนคำถามเหมือนเดิมนะเขียนเส้นจำนวนแล้วก็ช่วง วาดเส้นจำนวน โชอ่า แล้วทีนี้ทีนี้ เริ่มต้นที่สองสิ้นสุดที่หกก็ลงสองก็หกเหมือนเดิมสองแล้วก็หก สองเอาปะวะไม่เอามันมันไม่มีเท่ากับไม่เอาก็ปงปง หกนี่เอาปะเอา มึงมีเท่ากับถ้าเอาคือทึบ แล้วระหว่างนั้นเอาหมดเลย สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ เอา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 ทึบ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 จนกลายเป็นเส้นตรงนั่นเองเออ จุดทึบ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 ต่อกันจนกลายเป็นเส้นตรงนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เวลาน้องตอบเป็นช่วงก็ตอบสองถึงหกเหมือนเดิมไป สอง ถึงหกแต่ว่าสองมันเป็นมันมันมันเป็นโบโบไงมันเป็นโป่งโป่งอ่ะโป่งโป่งคือไม่เอาไม่เอาต้องวงเล็บเล็ก แต่เลขหกมันเป็นทึบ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 คือกูเอาต้องวงเล็บใหญ่เออมันอาจจะอ่านว่าเปิดสองไปถึงปิดหกก็ได้นั่นเองอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะพอ พอออกแล้วใช่ไหม ต่อนะขออีกสองข้ออีกสองข้อแล้วแล้วก็น้องน้องเซียนแน่นอนในในเรื่องเส้นจำนวนเรื่องช่วง ข้อห้า ข้อห้าเป็นเซตของ x โดยที่โดยที่ x มากกว่าเท่ากับ สี่ อ่าอ่าจดมา x มากกว่าเท่ากับสี่ ต่อนะ ทีนี้คือมันมันต่างจากเพื่อนตรงที่มันต่างจากสี่ข้อแรกตรงที่ขอบเขตมีเลขเดียวคือเลขสี่ แต่ก่อนหน้านี้ขอบเขตมีสอง หก สอง หก สอง หกมีเป็นคู่อันนี้มีตัวเดียวเดี๋ยวดูนะทำยังไง อันดับแรกก่อนที่พี่จะลุยเรื่องเส้นจำนวนเนี่ยพี่อยากหาว่าสมาชิกแม่งมีใครบ้างวะที่มันมากกว่าเท่ากับสี่ เฮ้ยมันมีเท่ากับด้วยแสดงว่าน้อยสุดคือสี่จริงไหม สี่จุดหนึ่ง ได้ปะ ได้เพราะว่า เป็นมึงนาสื่อมันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นจำนวนเต็ม สี่จุดหนึ่ง ก็ได้จุดสองก็ได้ จุดสามก็ได้ จุดสี่ก็ได้ ห้าก็ได้หกก็ได้เจ็ดก็ได้ไปเรื่อยๆสิบก็ได้หนึ่งร้อยก็ได้ หนึ่งพัน ก็ได้หนึ่งล้านก็ได้ร้อยล้านพันล้านแสนล้านเอาหมดเลย เอาทุกค่าที่มากกว่าสี่ แล้วน้องก็อาจจะงงว่าพี่ ถ้าแม่งเอาทุกเลขที่มากกว่าสี่อ่ะมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนวะ ทีนี้เขาเลยกำหนดเลขที่แบบ ที่ที่มันเป็นจุดสิ้นสุดอ่ะเออคือมันเอาไปเรื่อยๆว่าสิบล้านก็เอาร้อยล้านก็เอาเพราะมันมันมันก็มากกว่าสี่ไงพันล้านก็เอาตัวเลขที่บ่งบอกว่าเอาไปเรื่อยๆเลยเขาจะใช้สัญลักษณ์ว่า ถึง infinity เออ infinity เหมือนเป็นตัวแทนที่แบบเลขแม่งที่มันเยอะๆไม่มีที่สิ้นสุดอะเยอะกว่าหมื่นล้านเยอะกว่าพันล้านเยอะกว่าแสนล้านนะใช้ infinity เพราะว่า มันเอาทุกเลขแหละหมื่นล้านก็ได้แสนล้านก็ได้ละคือทุกเลขที่มากกว่าสี่มึงก็เลยใช้ตี้แล้วกันเพราะมันเอาเยอะมากอะ ทันไหม พอพออใช่ไหมอ่ะในทางเส้นจำนวนแบบนี้ ให้น้องลงเลขตัวแรกที่เป็นขอบเขตก่อน คนแรกคือเลขสี่ น้องก็เอาสี่ไปลงเลยแบบนี้ แล้วสี่แม่งเอาปะวะเอาดิมันมีเท่ากับ ระบายทึบ แล้วตามที่เราคุยกันมากกว่าสี่เขาเอาหมดเลย สี่จุดหนึ่ง เอา สี่จุดสอง เอา สี่จุดสาม เอา สี่จุดสี่ เอาร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเอาหมดเลยมันก็เลยเป็นจุดต่อต่อกันจนกลายเป็นเส้นจำนวนแล้วเอาไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดเขาใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เป็นลูกศรขีดบ่งบอกว่ามึงเอาไปเรื่อยจนไม่มีที่สิ้นสุด ทันไหมแล้วเวลาตอบอ่ะ น้องก็สตาร์ทที่เลขสี่ตอบเป็นช่วงนะ เริ่มที่เลขสี่ เมื่อกี้พี่บอกสี่ถึงใครนะใช่ถึงสิบล้านป่ะไม่ใช่ เลขที่มากกว่าสี่อ่ะโหมันเกินหมื่นล้านเกินแสนล้านเกินล้านล้านเราเลยตั้งสัญลักษณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือ infinity หมายความว่าเป็นเลขที่เยอะมากๆไม่มีที่สิ้นสุดเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบสี่ถึง infinity infinity ไม่ใช่หมื่นล้านแน่มันเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นแบบแบบประมาณค่าไม่ได้เยอะมากๆสี่ถึงตี สี่นี้เอาปะเอา มันทึบที่สี่ไง วงเล็บใหญ่ แต่ infinity เนี่ย พี่จะบอกว่า infinity อ่ะ มันเป็นเลขที่เราไม่รู้ เพราะมันเยอะกว่าหมื่นล้าน เยอะกว่าแสนล้าน ในเมื่อเป็นเลขที่เราไม่รู้อ่ะ เราจะไปวงเล็บใหญ่ เราจะเอาไม่ได้ มันต้องวงเล็บเล็ก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลข แต่สี่นี่รู้ไง ใช่ไหม สี่นี่เรารู้ไง ก็เลยเป็นวงเล็บใหญ่ แต่ตี้ไม่รู้ แม่งเยอะกว่าหมื่นล้าน เยอะกว่าแสนไม่รู้ ตี้ต้องวงเล็บเล็กเสมอ จำคำนี้ไว้นะ ตี้ต้องวงเล็บเล็กเสมอ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนเลขที่แม่งเยอะมากๆ ไม่มีที่สิ้นสุด อันที่หก สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ทีนี้น้องจะออกหมดแหละ อันที่หก เป็นเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่า แปด อ่ะ ลองเอง เอาง่ายๆได้ปะถ้าพี่ขออนุญาตไล่ไล่เลขก่อนว่า เลขที่น้อยกว่าแปดมีใครบ้าง น้องอาจจะคิดว่าพี่สตาร์ทที่เจ็ดหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เจ็ดจุดเก้า ได้ปะ ได้ ได้ เจ็ดจุดแปด ได้ปะ ได้ เจ็ดจุดเจ็ด ได้ คือ เจ็ด ก็ได้ คือ ลบสิบ ลบยี่สิบ ลบหนึ่งร้อย เลขศูนย์ ลบหนึ่งพัน ลบร้อยล้าน พันล้าน เอาหมดเลย คือเอาทุกค่าที่น้อยกว่าแปดอะถูกไหม ลบหนึ่งล้านก็เอา ลบสองล้านก็เอา ลบสิบล้าน เอา ลบหมื่นล้าน เอา ลบพันล้าน เอา เอาไปเรื่อยๆจนถึงลบ infinity เพราะว่ามันจะเอาเลขลบที่แบบมันเยอะมากๆ ไม่มีที่สุด ก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็นลบตี้แทน ทันไหม ถ้าไปทางขวาก็บวกตี้ ไปทางซ้ายก็ลบตี้ เป็น เป็นสัญลักษณ์ที่แทนว่าเลขที่แม่งติดลบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาวาดลงเส้นจำนวนเนี่ย น้องก็เริ่มต้นที่เลขแปด นะมันมีตัวเดียวไง ก็รอเลขแปด แต่เลขแปดไม่เอา เพราะไม่มีเท่ากับ ก็ต้องโป่งๆ ทันพี่ใช่ไหม แต่นอกนั้นแม่งเอาหมดเลย เจ็ดจุดเก้า ก็เอา เจ็ดจุดแปด ก็เอา เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดหก เอาหมด มันก็เลยเป็นจุดทึบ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  ลบหนึ่งร้อย ลบหนึ่งพัน ไปเรื่อย เนี่ยไง คือสัญลักษณ์เอาหมดเลย เอาทุกคนที่น้อยกว่าแปด เออ ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ ทีนี้เวลาตอบ เวลาตอบ เนาะ เรา เราจะไม่ได้ตอบเลขแปดก่อนนะ เราจะตอบจากซ้ายไปขวาจากน้อยไปมาก จริงปะ ทีนี้เลขที่มันน้อยสุดๆเลย ที่น้อยกว่าแปดอ่ะ มัน มันใช่ลบหนึ่งหมื่นล้านปะ ไม่ใช่ ใช่ลบแสนล้านปะ ไม่ใช่ มันคือเลขที่เราจินตนาการไม่ได้อะ ประมาณค่าไม่ได้อะ มันเลยใช้สัญลักษณ์เลขที่ติดลบเยอะมากๆ คือลบตี เออ มันเรียกว่าลบตี ลบตีถึงใครนะ ถึงแปด พออใช่ไหมลบตี้ถึงแปด แปดนี้เอาปะไม่เอามึงโป่งไงไม่เอาก็วงเล็บเล็ก แต่พี่พูดเหมือนเดิมว่าไม่ว่าจะเป็นบวกตี้หรือไม่ว่าจะเป็นลบตี้อะ เราไม่รู้อยู่แล้ว ว่าค่ามันคืออะไรเราไม่รู้เลขเลขนั้นอยู่แล้วทีนี้ถ้าไม่รู้เขาจะใช้วงเล็บเล็กไม่ว่าจะเป็นตี้หรือลบตี้วงเล็บเล็กเสมอเออวงเล็บเล็กเสมอแบบนี้ ทันนะจบอ่าถ้าใครดูคลิปนี้จนจบแล้วเข้าใจแล้วอ๋อพิมพ์ตองสองให้พี่หน่อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ